สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมปลาวาฬนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ อันนี้คือผมไปปักเบ็ดนะครับ ไม่ได้ปลาสักตัวเลย เพราะว่าลืมดูไปว่าปลามันไม่อยู่ที่แบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก สวย ทุ่งนาสวยมากนะครับ อันนี้ก็ไปที่โรงเรียนวิชาพละนะครับ
ปลาวาฬ
ซ้อมบอลกับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ขับสกูตเตอร์เล่นนะครับ สนุกมาก พ่อซื้อให้นะครับ
อีกเยอะ
ครับ ก็อันนี้ก็กวาดบ้านครับ กวาดบ้านช่วยพ่อแม่ตอนเช้า เช้าๆนะครับ กวาดทุกวัน ตอนนี้ก็ยังกวาดอยู่นะครับ กวาดประจำนะครับ กวาดไม่สะอาดตาแม่ก็จะมาช่วยกวาดนะครับ กวาดไม่สะอาดนะครับ อันนี้ก็กวาดอีกวันหนึ่งนะครับ กวาดนะครับ กวาดอยู่อย่างนี้นะครับ ทุกเช้า ทุกเช้า อันนี้ก็กินเนื้อย่างกับพี่นะครับ กินเนื้อย่างกับพี่ อร่อยมาก อร่อย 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 อันนี้ก็ตากผ้ากับพี่ครับ ตากผ้าไปด้วย บ่นไปด้วยครับ บ่นกับพี่ไปด้วยนะครับ ว่าร้อน ร้อน